ตอนนั้นเนี่ยพี่ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรนะ คิดแต่ว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายเท่านั้น กินเถอะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าบอกว่าหาย เราไม่มีทางเลือกแล้วว่างั้นเถอะพี่ไม่อยากคีโม เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าน้องชายเราเนี่ยตอนที่เม็ดเลือดขาวของเขาแค่สามพันเจ็ดแต่เราต่ำกว่าน้องชายอีกคีโมเนาะเราสองพันสองเนี่ยหมอไม่ให้คีโมอยู่แล้ว พอเขาบอกว่ากินเฮโมฮิมแล้วมันจะดีขึ้น ก็กินเลย เขาบอกให้พี่กินแค่เช้ากลางวันเย็นแค่นั้นนะนะสามมื้อแค่นั้น แต่ด้วยความที่เรากลัว กลัวตายอย่างมากเลย เราก็ห่วงลูกมากเลย พี่กินสิบสองซองเลย
ค่ะ
ต่อวัน
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแปดแล้วเนาะ แล้วระหว่างวันอีกสี่
ค่ะ อันนี้ก็ที่ไปปรึกษาคุณหมอนี่คือเป็นมะเร็งระดับไหนนะคะ
สามจุดสี่มันสามมันถ้าถ้าเป็นสามแล้วนะมันคือจะลุกลามแบบพี่สามใกล้สี่แล้วอะ
อืมสามใกล้สี่แล้วใช่ไหม
เออ ใช่น่ะมันลุกลามไปหลายๆจุดละแล้วพอเราเริ่มกินเฮโมฮิมพอเรากินสิบสองซองเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางอะไออาการต่างๆที่เราเป็นเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อื
สามอาทิตย์เรารู้เลยเฮ้ยไอที่เรานั่งเวลาเรานั่งเนี่ยเราเหมือนเข็มมันทิ่มบอดทิ่มตับเราอยู่ตลอดเวลารู้สึกมันดีขึ้นแล้วก็อาการที่เราแน่นท้องอาการที่เราหายใจไม่เต็มปอดเพราะว่าพี่เหม็นอาหารมาเลยพี่จะอ้วกมันดีขึ้นแล้วก่อนที่จะให้คีโมคุณหมอเขาต้องตรวจเลือดก่อนเม็ดเลือดขาวมันเพิ่มขึ้นเป็นสี่พันเจ็ด
ม ค่ะ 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 ค่ะ
พอสี่พันเจ็ดให้คีโมก็โอ้โหมันมันมันดีมากเลยอะเราไม่รู้สึกผลแรกเราเราคือร่างกายเราเรียนมาเยอะเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นแค่ครั้งแรกแค่นั้นเองคือเวียนหัวจะอาเจียนแล้วก็เหม็นอาหารเป็นอยู่วันหนึ่งแต่อัดเฮโมฮิมมากเลยเวลาฉี่ออกมาเนี่ยเหม็นมาก
อื
อ่านั่นแหละพี่ก็ให้คีโมอยู่แค่สามครั้งพอหลังจากสามครั้งหมอเขาก็
ม
เอ็ม อาร์ ไอ ที สแกนอีกรอบจบเลย
อื
มันกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตับเรามันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วพี่ก็บอกกับหมอเขาว่าพี่จะไม่คีโมแล้วแล้วพอไม่คีโมเสร็จปุ๊บหมอเขาบอกงั้นคุณต้องเซ็นเอกสารนะว่าคุณไม่รับการรักษา
ม อืม ค่ะ ค่ะ
พี่บอกว่าพี่ไม่ใช่ว่าไม่รับการรักษาแต่พี่ไม่ให้คีโม
ค่ะ
พี่ยังขอ เอ็ม อาร์ ไอ ที ซี สแกนอยู่เหมือนเดิมเพื่อที่จะดูว่ามันไปถึงไหนหรือมันหยุดแล้วหรือมันเป็นยังไงหมอเขาบอกโอเคไม่คีโมก็ไม่คีโมอันนี้คือความต้องการของคนคนเป็นคน
ค่ะ ค่ะ